วันนี้จะมาอ่านผีหอพักค่ะ ตอนนี้เลย อุ๊ย ตอนนี้นะ ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนเนี้ยแหละ ยังไม่เคยอ่านเลยนะ ตอนเนี้ย ตอนเสียงหัวเราะปริศนา <sighs> เปิดเทอมอีกแล้ว เด็กคนนี้จริงๆเลย อียาด เทอมนี้ ต้อง ตั้งใจเรียนหนังสือมากๆนะ โอ้ยมันชัดเนี่ย ครับ อันนี้ชัดแต่ไหมอันนี้ไม่ชัด เดี๋ยวพ่อไปหา ที่จอดรถก่อน ค่ะ หิ้วของในกระโปรงหลังมาด้วยนะคะ โอ้ยกระดาษปลิวบ่อย แป๊บหนึ่ง มันยังไม่ชัดเลยอะ ติง เรียบร้อยค่ะนะ ฮ่า ตุก เบื่อการบ้านเบื่อหนักเรียนหนังสือ พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้ว ทำการบ้านหรือยังลูก ผมกำลังจะไปทำครับ รีบทำให้เสร็จนะลูก แกรก ว่าแต่แม่ เห็นสมุดการบ้านผมไหมครับ อ้าว ลูกเก็บไว้เองนี่จ๊ะ หาดูดีๆหรือยัง อ่ะ จำได้แล้ว ผมเอาติดไปต่างจังหวัด แล้วคงลืมไว้ในรถ พ่อจ๊ะ ลูกบอกว่าสมุดอยู่ในรถ อีกแล้วเลยเจ้าลูกคนนี้ เฮ้เฮ้ รีบมาเร็วๆเข้าคร
แต่รู้ไหมั
บ
อันรู้ไหม
ช่วยหน่อยนะคุณพ่อ
อาบน้ำ
ยำยำ กินขนมต่อ รอผมด้วยสิครับ
ให้เพื่อนเยอะ
หรือขนลุกเลย ที่จอดรถตอนดึกนี่น่ากลัวจริงๆ ตึก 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 เสียงเดินก้องไปทั่วเลย ปี๊บ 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 อ้าวลองหา ดูสิลูกวันหลังอย่าลืมอีกนะ นี่ไงเจอแล้ว มับ เรียบร้อยนะ ฟึ่ง เฮือก
ไปทำหน้ามาเร็ว พอเช็ดหน้าถือเช็ดหน้า
พอได้ยินเสียงอะไรไหมมับ กึกซซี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 เสียงปิดประตูละมั้ง เว้าวเราเองก็กลัวแฮะ ไม่น่าใช่ครับเงก ทางออกฉุกเฉิน มับว้าวพ่อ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  ไม่มีอะไรเจมก็แค่เสียงลม เละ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  ลมพัดมาชั้นใต้ดินได้ยังไงกันครับเงอะงะ มันอาจมีลมพัดเข้ามาก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮีฮี ว้าวฮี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 เสียงใครเนี่ย
หน้าหน้าลูกข้างหน้า เออเก่งมาก
ฮ่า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 ฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่าคิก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 งัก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 
เอาพอแล้วพอแล้วไม่ต้องละ
ฮีฮีฮีฮึฮึฮึ พ่อผมกลัวพผีงั้นเหรอปะปะไปให้พ้นเลยนะ เวบใครอยู่ตรงนั้นน่ะตึก ตึก ตึก ตึกว้าวกึกกึกกึก เนี่ยเนี่ยนั่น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 ใครน่ะ คุณโจกับนกเจม เองเหรอครับโอ้ยลุงยามมาพอดีเลย
อืม
จู่ๆโผล่มาผมก็ตกใจหมด ตุก เดินตรวจอยู่หรอครับกึก บอกครับผมได้ยินเสียงร้อง แต่มีอะไรหรอครับ เออคือ ผมได้ยินเสียงผู้หญิงครับหาว่าไงนะครับ เสียงหัวเราะน่ากลัวมากๆเลย อ่ากึก ยังวนเวียนอยู่ในนี้อีกหรือ เอ๊ะลุลุงพูดกับใครน่ะ ออกไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอขืนยังหลอกคนอยู่เดี๋ยวได้เห็นดีกัน เฮือก อุ๊ย ว้าว คราวนี้ร้องไห้ ลุงยาม พ่อ ฉันบอกให้ออกไปไง ชิง
รู้สึกไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ
เสียงร้องเงียบไปแล้ว
ที่ทำแบบเนี้ย เดินเข้าไปหาสัตว์ที่
ไม่เป็นไรแล้วครับ
แน่นอนมันแข็งแรงกว่าผม
ลุงครับนี่มันอะไรกัน
ขนาดใหญ่กว่าผม คือผม
น่ากลัวจังเลย
คือตอนนี้ผม
ผมก็ไม่รู้อะไร
ผมนึกไม่ออกว่า
ละเอียดนัก นะครับ แค่ได้ยินว่า
มันจะกลัวมากกว่าผม
เคยมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งก่อนที่จะ
เอาละเดินต่อไป
ก่อสร้างตึกนี้นะครับเรื่อง
เดินต่อไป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 
มันยังไงกันครับ พ่อไปกันเถอะ ได้ยินว่ามีผู้หญิงผูกคอตายที่นั่น จะ
สัญญาณมันขึ้นขณะที่ผมเข้าไปใกล้
จริงเหรออุ๊บ เธอฆ่าตัวตายหรอครับ ครับ เธอถูกแฟนทิ้งจึงคิดสั้น ตั้งแต่นั้นมามีผู้ชายมาที่นี่ตอนดึกๆก็เลยมัก จะถูกเธอหลอก งั้นเราต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้คงต้องติดต่อบริษัทที่ดูแลโครงการให้มาทำบุญนะครับ
นั่นไง
ผมจะแจ้ โทรแจ้งไปเอ้ยผมจะโทรไปแจ้งเองครับ
ผมเห็นแล้วห่างออกไป สักยี่สิบเมตรจากนี่
คุณโจไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องสิครับ เอ๊ะ
โอเคมันเพิ่งยืนขึ้น
ห้ามใครเล่าเรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ
เร่งหน่อยตากล้อง
หากพูดแบบ
เขียนว่าไง
ไปแบบนั้นผมคงแย่ งั้นเหรอ
โฟกัสสิโฟกัสหน่อย
น่ากลัวแฮะ
กล้องก็กระพริบดิ เขียนว่าไง
เคยมี
อย่างหนึ่งที่บ่งบอกผมก็คือ
คนเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังแล้วตายนะครับ
แบบการมาของผม
จริงเหรอครับ
โดยการพูดกับหมี
ฮะ แล้วลุงยามไม่เป็นอะไรเหรอ
หมีจ๋า
ผมไปก่อนนะครับ ครับ
หมีจ๋า
พ่อ เรื่องโทรแจ้งบริษัทใช่ไหมล่ะ ติง
มันมีลูกด้วย
แฮ่แฮ่พ่อไปแน่
มีลูกหมีมาด้วย
แต่ที่ลุงยามเตือนล่ะครับ ชิ ไม่เป็นไรหรอกนา
เออ หมีจ๋า
นี่ลูกเชื่อด้วยเหรอ แต่ว่าบริษัทคงกลัวเป็นข่าวนั่นแหละ
ผมจะอยู่ห่างมันสักยี่สิบเมตรเพราะอย่างหนึ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับหมีก็คือ
นั่นเหรอครับ สมุด การบ้าน
มันวิ่งได้เร็วมาก
นี่เราต้องทำการบ้านต่ออีกแล้วเหรอเบื่อ
ๆหมีจ๋า
น่าเบื่อจัง
โอ้ แม่เจ้า
ทำการบ้านไม่เสร็จ ทำไงดี เช้าวันต่อมา
เอาละมันกำลังเดินมาหาผม
ช่างสิ งั้นก็ยืดดอกรับซะ ก็สิ้นเรื่อง
โอเค มันกำลังเดินมาหาผม
เจน เปิดเทอมแล้วสินะ
เจ้าหมีใหญ่กำลังเดินมาหาผม
ครับไปก่อนนะครับ
มันใกล้เข้ามาผมถอยหลังไปนิดนึง
เมื่อไหร่ จะออกดอกสักทีนะ อ่ะ ผึ ลุง ลุง คุณลุงยามอันตราย ค่ะ
ดีมาก
ว้าว
อยู่ห่างฉันนะ ฉันก็เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ มันเป็นผู้หญิงหรือไงเนี่ย
ไหนอาบน้ำเปล่า
เนี่ยตัวนี้เป็นผู้หญิงเหรอ เพิ่งรู้
อย่ามาใกล้ฉันนะขอบคุณ
ช่วยด้วยมีอุบัติเหตุ
ไม่
กึกกึกกึก
ไม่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 
วีวอ ลูกยาม นี่มัน ห้ามเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง หรือหรือว่าเพราะลุงยามเล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง ไม่นะ พ่อครับ พ่อ พ่อครับ พ่อบอกเรื่องนั้นกับใครนะ ไอ้ห้ามบอกเรื่องนั้นกับใครนะ เอาละว่างสักที ฮัลโหล นั่นบริษัทอพาร์ตเมนต์เอใช่ไหม ผมเป็นลูกบ้านมีปัญหา จะแจ้งครับ คือว่าที่จอดรถใต้ดินเรื่องก็เป็นแบบนี้แหละครับ พวกคุณรีบจัดบริษัท เอ้ย จัดการฝากด้วยนะครับ บอกแล้วใช่ไหม อย่าเล่าให้คนอื่นฟัง ว้าว ยังไม่เหรอในหอพักติ๊กแดง ภาพอาถรรพ์หรอ โอเค ตอนที่เรายังไม่ได้อ่านคือเสียงหัวเราะปริศนา แล้วก็อ่านให้ทุกคนฟังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนมีนานี่ก็คืออ่านในเน็ตนะ ความลับใต้กำแพงเหรอ ก็ไม่เคยอ่านนะ ความลับใต้กำแพงเนี่ย งั้นจะแถมให้อีกตอนหนึ่งนะ ความลับใต้กำแพง แซกชอบพรุ่งนี้ไหม อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ บาย กล้องไม่ไม่ชัดอ่ะ